สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูไรแดงที่ผมเพาะไว้นะครับ นี่ครับทุกคน เห็นไหมเห็นไหม นี่ ได้เยอะเหมือนกันนะครับสูตรนี้ นะครับ อันนี้ข้อที่สองที่ผม เพิ่งปล่อยไรแดง ไปเมื่อกี้เองนะครับรอดูอีกสักวันสองวันดูมันจะ ขยายพันธุ์ไหมครับ ตอนนี้ผมเพิ่ง ลองเพาะเหมือนกันนะครับได้สูตรจากเพื่อน เพาะมาสองกะละมังสองบ่อ โอเคครับเดี๋ยวดูมันดูมันนี่ นี่ครับ